ตั้งแต่จัดไปก็คือหลังอ่ะ จะเห็นได้ชัดเนาะ
อืม
หลังจากที่จากที่แบบกระดูกยุบไปเนาะสามข้อตอนนี้ก็
อืม เป็นปกติขึ้นนะ
ก็คือเป็นปกตินั่งหลังตรงได้แล้ว แต่ก่อนนั่งหลังตรงมาได้
อ๋อ ช่วงช่วงไหนที่มันคดช่วงนี้กัน
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้
ช่วงนี้คดไหนนี่ตรงนี้ก็ยังมีอาการอยู่นะยุบอยู่อยู่แต่มันก็บ่เยอะแล้วนะนะอาการนี้อาการข้อนี้ไม่ยุบตรงเนี้ย
ใช่
แต่นี่ก็ดีขึ้นนะครับนั่นนะ
แล้วก็
ถ้า
หลังก็ตรงขึ้นนั่งตรงได้ละแต่ก่อนตรงมาได้
อืม อืม พอตรงไม่ได้กระดูกมันยุบยุบไงนั่งแล้วมันแกนนะ
ใช่
แม่นกว่าไปอย่างนั้นก่อน
แม่น
อ๋อครับ
แล้วก็มีปัญหาช่วงไหล่ก็
อ๋อ
ตอนนี้ก็ คือดีขึ้น รู้สึกว่ารูปร่างเราจะเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อเป็นเป็นแนวที่ดีขึ้นแนวสมดุลไง
ใช่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็คือแบบตรงช่วงหน้าอกเนี่ยเหมือนมันจะยุบยุบลงไปเองแต่คือตอนเนี่ยเหมือนเหมือนมันขึ้นมาเป็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
ครับแม่นอ๋อ อ๋อ อ๋อ แต่เมื่อก่อนมันจะเหมือนลักษณะห่อนมอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่มันเหมือนจะห่อไปแบบนี้แต่ตอนนี้ห่ออยู่ไปได้ละเจ็บ
อ๋อ อ๋อ อืม
เราคือต้องนั่งแบบตรง
ต้องนั่งเป็นแนวตรงครับมันก็มันก็เสริมบุคลิกเราไง
ๆใช่
ถ้าวันนั้นมานั่งนี่มันเสียเสียเสียสมบุคลิกไง
ใช่ แล้วก็ขาที่เคยชาที่เคยที่เคยแบบมันมีความรู้สึกก็ตอนนี้ก็ มาเป็นละ
อ๋อมันเป็นตะคริวเป็นเน็บนั่นหายหมดเลยนะ
หายหมดเลย หายหมดละก็คือตอนนี้มันมีปัญหาละกับขาข้างนี้
อ๋อ อืม แล้วน้องตอนนี้น้องแป้งก็ดีขึ้นจะนักแล้วนะ
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อ ครับ
โล่ง โล่งมากตอนนี้
ลงนะครับเบากันละ
เบาขึ้นมาก
รอยรอยที่แขนเป็นไงบ้างครับดีขึ้นนะ
ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้
อ๋อครับ
ยกได้
อ๋อ โอเคนะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้โล่งเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปงานได้ละ
อ๋อครับ
<laughs> ติดต่อได้ค่ะติดต่อได้ในเพจข้าวแป้งสับปะตึงเจ้า
นะ อ่า ครับอ๋อ
เจ้า